ที่นี่เสม็ดนางชี จุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพังงาครับ ผมเคยมาที่นี่แล้วครับ และกลับมาที่นี่อีกครั้งครับ ครั้งนั้นผมมาแบบชมวิวถ่ายรูป แต่ไม่ได้มีโอกาสได้ล่องเรือครับผม ล่องเรือชมอ่าวพังงานี่แหละครับ ที่มีธรรมชาติที่สวยงาม แปลกตา มีภูเขา มีแนวเขาที่สลับทับซ้อนครับ ภูเขาหินที่รูปร่างแปลกตา และนี่คือบันทึกความทรงจำการล่องเรืออ่าวพังงาครับผม
ท่าเรือบ้านหินล่มครับผมที่พังงาหลังจากไม่ได้ทำคลิปนานนะเพราะว่าบางทีการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็บางทีอยากอยู่เฉยๆบ้างครับแต่พออยู่เฉยๆก็เสียดายนะครับกิจกรรมที่ได้ทำลงไปวันนี้เดี๋ยวลองกลับมาทำคลิปในรอบหลายๆเดือนฮะนี่คือบ้านหินล่มที่พังงาที่ เอ่ออยู่ในโซนที่เป็นอ่าวอ่าวปิดนะค่อนข้างปิดที่ชาวบ้านได้ทำท่าเรือกัน ผมชอบเที่ยวกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นมุมมองที่เราไม่ค่อยได้เห็นฮะ โอเคครับผมแล้วก็ เอ่อการมาวันนี้นะก็คือการล่องล่องอ่าวพังงานะฮะผมแล้วก็ไป เที่ยวอุทยานเขาตะปูแต่แบบไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าเราเคยขึ้นไปละก็เราจะดูวิวข้างๆครับบริเวณข้างๆเขาตะปูที่พังงานี่ฮะ เยอะนะคนคนเที่ยวเยอะแล้วก็ที่จอดรถตึมเลย นะครับตอนนี้อยู่เราอยู่ในส่วนของป่าโกงกางที่เขา ทำเป็นท่าเรือเนี่ยฮะ ตึมเลย อากาศโคตรร้อนครับผม ขึ้นเลย สมาชิกในการร่วมทริปครั้งนี้ฮะก็หกคนฮะค่าเรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทฮะก็ไม่แพงนะเขาให้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับในการล่องทั้งหมดเราจะเห็นอ่าวพังงาหมดเลย แล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาตะปูนะฮะ ในส่วนนี้จะมีเขาพระอาดเขาพระอาดก็คือเขาแง่งแหลมที่เป็นไฮไลท์สูงสุดของเสม็ดนางชีฮะเดี๋ยวไปดูกัน
นี่ใช่ไหมผมชอบเห็นอะไรแบบนี้มากเลย จุดที่แบบไม่ค่อยมีคนเห็นหรือไม่ค่อยมีคนถ่ายอะเพราะว่า <laughs> ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าการบันทึกความทรงจำมันสมบูรณ์ดีอะ คือคลิปที่แบบว่าเห็นหลายๆบรรยากาศตั้งแต่เริ่มจนถึงจบเนี่ยผมรู้สึกแค่ว่าคลิปอะมันสมบูรณ์ดี เนี่ยเห็นจุดเริ่มต้นเห็นบรรยากาศรอบข้างตั้งแต่เริ่มเลย
เดี๋ยว
จุดที่สวยแล้วก็เป็นเสน่ห์มากๆเนี่ยของพังงานี่คือภูเขาพวกนี้เลย ภูเขาที่งอกขึ้นมากลางอ่าวแล้วก็มีลักษณะที่แปลกตานะ คือไม่สามารถมีที่ไหนเหมือนได้นะครับ ไม่สามารถมีที่ไหนเหมือนได้นี่คือเสน่ห์เฉพาะจริงๆของพังงาครับ
อีกหนึ่งมุมมอง นี่คืออีกมุมมองหนึ่งที่เป็นข้างหลังนะครับที่เขาพระอาที่เราเห็นที่เสม็ดนางชีนะ อีกมุมข้างหลังนะครับผมที่เราบินโดรนเราเห็นข้างหน้าแล้วโดรนเรามาไม่ถึงนี่คือมุมข้างหลังแล้วก็นี่คืออ่าวพังงาทั้งหมด เราจะเห็นว่าภูเขาหิน โคตรเยอะนะครับเยอะมาก นี่คือสมบัติล้ำค่าที่พังงานะผมชอบมากๆที่นี่ ข้างหน้านี่เป็นอุทยานแห่งชาตินะฮะที่เขาตะปูอยู่ข้างหน้านี่ฮะเราจะไม่ได้ขึ้นนะเราจะนั่งเรือผ่านไปฮะ นี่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 ครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะวันนี้วันสิ้นปีครับพรุ่งนี้เป็นปีใหม่แล้วนี่เต็มเลยคนขึ้นเกาะเต็มเลยฮะแล้วก็เรือลืมเลย นะฮะคนมาเที่ยว อู้สวยเหมือนเดิมพังงา คืออย่างที่ผมเคยบอกนะว่าเขาตะปูเนี่ยตอนนี้ผมมาปีกว่าจะสองปีนะฮะว่า เจ้าที่เนี่ยบอกได้บอกว่าเขาตะปูนี่เวลามีแต่จะลดลงนะเพราะว่าไอ้ตัวของฐานเขาเนี่ยจะมีแต่จะค่อยๆถูกน้ำเนี่ยกัดกร่อนลงมาเรื่อยนะฮะ มันก็ทำให้โอกาสที่จะถล่มลงมาเนี่ยมีขึ้นมากขึ้นทุกวันนะฮะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันแต่ถ้ามีทุ่นกันอยู่นะไม่ให้เรือเข้าไปใกล้มากครับเดี๋ยวเราพยายามเข้าไปอีกเหลี่ยมหนึ่งที่เราไม่เคยไปฮะ นี่ครับบริเวณอีกด้านหนึ่งฮะนี่ คนก็จะอยู่ตรงนู้นนะถ้าเราจอดขึ้นเนี่ยเราก็จะเสียค่าอุทยานหกสิบบาทนะที่เราเคยขึ้นกันแล้วฮะเราก็เลยมาดูอีกเหลี่ยมหนึ่ง มันจะประกอบด้วยภูเขาอีกสองลูกนะฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นที่ทำการของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็อุทยานฮะ สวยฮะยังสวยอยู่เหมือนเดิมที่พังงา เสน่ห์ที่แตกต่างกันนะการท่องเที่ยวธรรมชาติที่ภาคใต้ครับ
ผมมาเห็นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วฐานมันก็ผอมเนี่ยครับ แต่ก็มาดูอีกทีมันก็อาจจะไม่ได้ผอมลงมากนะ แต่คือพี่เขาก็บอกว่ามันก็น่าจะอยู่อีกไม่นานครับ เพราะว่ามันกัดกร่อนจริงๆ น้ำทะเลเนี่ยมันกัดลงเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้หินเนี่ยกัดเซาะเล็กลงเรื่อยๆครับ
โอเคครับทุกคนถ่ายรูปกันหมดแล้วฮะนี่คือเขาตะปูที่พังงานะสถานที่ที่ถูกนะครับผมใช้เป็นแบบในการโปรโมทการท่องเที่ยวทั้งพังงาแล้วก็ทั้งภาคใต้นะครับที่นี่คือหนึ่งในจุดที่เป็น เรียกว่าไฮไลท์มากๆของพังงาแล้วก็ภาคใต้ครับผมสวยงามมากครับเขาตะปูครับ
ในอุทยานแห่งชาติเขาตะปูเนี่ยก็จะมีเขาพิงกันอีกครับ ดูดิเขามันพิงกันอยู่ ลักษณะเขาเนี่ยดูเหมือนโดนเฉือนแบบแหมมันเป๊ะมากๆเลยดูดิ ดูแนวกว้างดิ โอ้โห ธรรมชาติสวยงามจริง
ไปอังกอร์กัน นี่ยังอยู่ที่เขาพระอาดนะครับแต่ว่าเป็นรอบขากลับนะนี่ทีนี้เนี่ยเราผ่านตัวถ้ำเนี่ย ลูกพี่ขับเรือบอกเข้าไปดูได้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจฮะนี่ถ้ำ เขาพระอาดครับเดี๋ยวไปดูกันมีเวิ้งเวิ้งหนึ่งอยู่อาจจะมีอะไรสวยๆให้ดูฮะ โอ้ ลงได้ลงได้ มีมีศาลเจ้าอยู่แล้วเนี่ย อ่ะไปดูกัน โอเคฮะลงกันมาละก็เป็นหาดทรายนะนี่ แล้วสิ่งที่งงคือนี่อะไรเนี่ยอย่างกับเบาะเบาะมอไซค์เลยแต่ไม่ใช่นะ ลึกๆนู้นเหมือนจะมี เป็นศาลจีนอยู่นะ นี่คือบริเวณที่ถูก ข้างในนะที่ถูกน้ำซัดเข้ามา เนี่ยพวกกิ่งไม้ เปลือกหอยถูกน้ำซัดเข้ามา นี่เราจอดนี้ นี่นี่คือที่ผมบอกนะ อ่าขอโทษนะเป็นลักษณะของไม่ใช่ศาลจีนครับเป็นศาลมุสลิมนะมุสลิม อาจจะมีพี่น้องชาวมุสลิมมาละหมาดที่นี่นะฮะเพราะว่าเป็นลักษณะดาวแล้วก็พระจันทร์นะฮะ ขยะนี่เยอะมากนะฮะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนนำมาหรือว่าน้ำมันซัดเข้ามานะบริเวณ หน้าศาลฮะ โอเคครับสิ้นสุดการสำรวจถ้ำที่เขาพระอาดฮะก็เป็นเวิ้งๆนะไม่มีอะไรครับแต่ว่าค้างคาวเต็มเลยข้างบน แล้วก็มีรังนกอยู่บ้างฮะเดี๋ยวเรากลับละ ถึงท่าเรือบ้านท่าล่มแล้วครับที่ที่เราขึ้นเนาะ ก็เป็นจุดขึ้นเรือของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว บริเวณอ่าวพังงาฮะ ได้ไปเห็น มุมนะครับผมหลายๆมุมที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะ ที่อ่าวพังงาแล้วก็ความสวยงามของอ่าวพังงานี่คือคลาสสิกมากนะฮะไม่ต้องหวือหวาอะไรมากเลยแต่ว่า คือถ้าคนไปก็จะได้รับรู้นะครับว่าธรรมชาตินั้นสวยงามแล้วพังงาก็ยัง สวยงามเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมนี่คือ คลิปสั้นๆครับที่พาไปดูธรรมชาติพังงาขอบคุณทุกการรับชมครับผม ที่นี่ อ่าวพังงาฮะมาเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ